สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกมโซเฟียนักเดินทางนะครับ หรือ Sophia the Traveler นะครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกม จะปิดภาพครับจะปิดภาพไม่ต้องอะไรมากมายครับไปเลยครับเล่นเลยครับผม อ่าด่านแรกนะครับเป็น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 ขึ้นรถนะครับผม ไปครับไปขึ้นรถเอาอะไร finish วะ นี่ครับ <laughs> เป็นเกมไม่ได้จับผิดภาพเป็นเกมเหมือนหาของครับ พื้นที่มีเท่านี้ แต่กันทำไมไม่ออกวะ เออ นี่ฮะของที่หาครับทางขวานี่ เย่เย่ <laughs> ขนาดนั้นเลยอ่ะ ปิดดีไหม เหมือนมันจะปิดได้นะไอ option ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่นี่ลองลองปิดดูดิ มันจะเย่อยู่ไหม อ่ะนะ มันจะมีนอกเหนือจากนี้ไหมไม่มีเนาะ อ่าแว่นขยายนะครับจะได้ทุกๆหกนาทีนะครับคือถ้าเกิดเรานั่งนานนะครับหาไม่เจอแว่นขยายตัวช่วยจะโผล่มานะฮะ ต่อไปอะไรดุกหมาฮะดุกหมาดุกหมาอยู่ไหนวะเอาละนี่อันนี้นี่มาดุกหมาไม่ใช่ฮะ คือของมันจะไม่ซ่อนถูกไหม เอาจริงๆตอนนี้คนดูน่าจะเจอแล้วแหละ มันมันไม่มีนอกกรอบใช่ไหมไม่มีนอกโซนใช่ไหม โอเค แหมหัวเราะใส่ด้วย นะไอ้ดุกหมาก็ เออตาไม่ดีจริงด้วยเว้ย เฮ้ย แล้วนกมันจะอยู่ไหนวะมันได้ยินแต่เสียง นั่นแหละ คนดูบอกว่านี่ไงไอ้ควายอยู่นี่ <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> หาไม่เจอ เอา เฮ้ยตาถั่วแล้วเนี่ยตอนนี้ อันนี้กดมั่ว <laughs> กดมั่วมีผลอะไรวะ เฮ้ย มันเปิดได้ด้วยอ่ะมันเล่นเล่นได้ด้วยอ่ะเฮ้ย อ๋อมันมีของซ่อนด้วยเว้ย เดินนะครับมีอะไรมีอะไรกดมั่งเฮ้ย เอาละนี่ไง
Bingo!
ไม่ง่ายแล้วทีนี้ <laughs> มีของซ่อนเนี่ยชิปแล้ว แต่แทนว่าต้อง <laughs> อยู่แถวนี้นี่ไง
Bingo!
โอ้โหเอาละ มันมันไม่ง่าย <laughs> มันไม่ง่ายมันซ่อน หมดโอ้โหหลายตัวซะด้วยอันนี้ก่อนเลย
Bingo!
นี่นี่เกมบอยเกมบอยเห็นแถวๆนี้ใครยืมไปเล่นครับเกมบอย เฮ้ยเอามาคืนก่อนอย่าพึ่ง เอาเอาไปเก็บไว้ข้างบนเปล่า นี่ไงเอาไปเก็บไว้ข้างบน นะ โอ้โหแล้วต้องมานั่งจำไอ้นกไอ้นกยังอยู่ที่เดิมไหม คุยคุยกันคุยคุยคุย มันมีตัวอะไรปะเนี่ยกระดูกหมาตัวเราด้วยอ่ะตัวเราหายไปไหนวะเนี่ย คนดูนะครับ เจอเจออ้าว ไม่ได้ตั้งใจหา คนดูเจอนะครับ เอานิ้วจิ้มจิ้มได้นะเผื่อเผื่อมันจะช่วยผม <laughs> เผื่อมันจะช่วยผมหาเจอ มาคุยข้างนอกก่อนคุยข้างนอกก่อน เปิดตัวได้ปะไม่ได้ไม่ได้ อ้าว เออสงสัยต้องกดมั่วแล้วแหละ นั่นแหละหมา นี่ นี่อ่ะไม่ใช่ต้นนี้อ่ะนี่อย่างเงี้ยเอ้าไม่ใช่ครับหน้าตาไม่เหมือนกัน อยู่ไหนวะ ลิ้นชักอ่านี่ตัวเราเห็นแล้ว ลิ้นชักลิ้นชักเปิดไฟอ่ะเปิดไฟเล่น เดี๋ยวก่อนนะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเริ่มยากอะ ขาดอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้ดูเลยดูหมาก็ดูหมาก็ขาดนะครับ อ่าจิ้มจิ้มหน่อยครับ เฮ้ยช่วยกันจิ้มจิ้มหน่อยเผื่อ มันจะนิ้วจะไปโดน เออมันต้องกดมั่วด้วยเว้ยเพราะว่านี่ไงหนังสือ แล้วขาดอะไรวะ ขาดต้นไม้ขาดกระดูกหมาสองอย่าง ยิ่งน้อยยิ่งหายาก เนี่ยกระดูกหมาไปย่างมาเนี่ย
Ace te sole.
巴拉巴拉。
อันแน่มีมีพูดมีคุย นอนแมวแมวแมวเหยียบอะไรไว้เปล่า ฝาเปิดได้เปล่าอันนี้เปิดเอ้าเปิดได้ด้วยเอ้า เดี๋ยวก่อน เอาละมันยากตรงนี้แหละมันยากตรงที่มันมีกฎแล้วมันมี action จากอย่างอื่นด้วยอ้าวกีตาร์ เหลือกระดูกหมานะฮะกับต้นไม้ ถ้าย้อนย้อนกลับไปหลายๆปี <laughs> ย้อนกลับไปหลายๆปีนะใครยังจำได้นะฮะ เวลาไปตามห้างนะครับผมก็จะมีคนเล่นเกมจับผิดเอ้าขยำแล้ว ก็เราก็จะไปยืนเกาะหลังเบาะนะครับผม นี้ก็เช่นกันนะครับช่วยเอานิ้วจิ้มๆหน่อยนะ <laughs> เฮ้ยมันหาไม่เจอเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกีตาร์ ดีดนังติ๊กเดี๋ยวก่อนนะ แถวนี้ไม่มีอะใครเอาไปซ่อนไว้วะกระดูกหมาเนี่ย ไม่อยากหาต้นไม้เจอก่อนเพราะว่ากระดูกหมาน่าจะหายาก ต้นไม้อยู่ไหนนี่นี่ไงเอาแล้วกระดูกหมาเนี่ยครับ กระดูกหมาอยู่แถวนี้วะมันขาวๆเหมือนกันนะต้องหาไอ้ขาวๆนี่แหละผมว่าจะเจอกระดูกหมา กระดูกหมาอยู่ไหน ใครไปซ่อนวะ มารอจะรอหกนาทีดีไหมเนี่ย ไม่รอไม่รอไม่รอเราลองมาหาให้เจอครับ กดแล้วดังด้วยชักโครก เปิดไฟเปิดไฟรอ คือบางจุดมาครับมันก็ต้องกดมั่วครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าตรงไหนมันเออ ตาย สนุกเองกับมือเนี่ย แมวเอาไปเปล่า แมวไม่ได้เอาไปนะ แมวเยอะซะด้วย ผมว่าได้ใช้ตัวช่วยแน่เลย ด่านเดียวหกนาที หากระดูกหมาไม่เจอ ผมว่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวผ่านด่านนี้ไปนะสเกลด่านมันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะตอนแรกเรามีแค่รถครับตอนนี้เพิ่มบ้านเพิ่มโรงเรือนมาอีก เฮ้ย ใครเจอแล้วบ้าง <laughs> เม้นเม้นมาบอกหน่อยเม้นมาบอกหน่อย ขาวๆนี่มันไม่มีเลยวะเนี่ยแถวเนี้ย ไอ้ยะไม่ใช่ไม่ใช่ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มมึนละ หาไม่เจอ เนี่ยมันไม่ซ่อนแถวนี้เหรอวะขาวๆเนี่ยมันก็ต้องซ่อนที่แบบโทนเดียวกันดิวะ เอาไปปะเนี่ย มันอันอื่นมันมี interactive ด้วยครับผม มันก็เลย ยากอะว่ายังไง อ๋อมันเราเลือกไปแล้วมันไม่ได้เก็บไปด้วยนะ มันอยู่เพื่อเก็บมันเก็บมันเก็บตั้งแต่ตัวเราแล้วนะนั่งอยู่เนี่ย สงสัยได้รอได้รอตัวช่วยนะแหมได้รู้แล้วครับว่าตัวช่วยใช้ยังไงห <laughs> กนาทีโอ้โห กระดูกหมาอันเดียวหาไม่เจอ ไอ้ไอ้ดุไอ้เปิดเล่นได้ด้วย เปิดเล่นได้ด้วยอ่าสนุก สนุกอย่างอื่นแทนแล้วตอนนี้ ไม่ได้สนุกอะไอตัวเกมมัน ปัญหากระดูกหมาอยู่ไหน ปลุกมันปลุกมัน พอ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 เดี๋ยวนกตาย อยู่ในหมวกวะเนี่ย ตื่นยังยังไม่ยังนอนอยู่
Accidessore.
เฮ้ย นี่ไงโอ้โห มันไปซ่อนในพุ่มไม้โอ้ปวดหัว มาอันนี้ขึ้นเรือนะครับผมอ่าชิปและ แล้วก็ไม่น้อยซะด้วย
Bingo!
อ่ะอ้าวโดนเฉย <laughs> เลื่อนเฉยๆแล้วโดน อ่ะนะ มีคนถ่ายรูปกระเป๋าไอ้แล้วก็อะไรหมีมิสเตอร์บีนฮะ เดี๋ยวกันดิ เอ้ามันปิดเปิดก่อน <laughs> มันไปจับ โอ้โห ปั่นซะด้วย มันต้องมีวิธี คลิกมันฮะเพราะเราจะคลิกมัน มันปิดใส่ <laughs> จะคลิกมันแล้วมันปิดใส่เราเจอมันแล้วแต่คลิกไม่ได้ เปิดไฟ อ่ากระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่ ก่อนนะ ทำยังไงให้เปิดผ้าม่านได้วะ มันปิดมันทุกอันเลยเนี่ย
안녕.
เฮ้ย มีอะไรติดขึ้นมาอีกอะ
Uh, do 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 do.
คือเอาละปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ครับม่านครับปิดกันเป็นม่านรูดเลย เฮ้ย มันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆครับ มันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆที่ทำให้ ม่านมันเปิดได้ เอา เอามีอีกลำนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่ลำวะเนี่ย ชิปโอ้โห เริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ง่าย
You? Mm.
จับขึ้นมาก่อนครับจับขึ้นมา โอ้ยไม่ง่ายทีนี้
Kennen Sie den Weg?
โอ้แล้วมีอะไรบ้างวะเนี่ย แล้วลำไหนใครอยู่บ้างครับ พี่ครับ โอ้โหไม่ง่ายเว้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าหมดแล้วมีอีก ปวดส
Est-ce que ça va?
ปวดสมองอะ
What a
พวกนี้ก็ต้องจับขึ้นมานะเผื่อมันนี่อ้าวไม่ใช่กระดูกต้องหากระดูกหมา ไม่มี หรือหรือค้นค้น เปิดตูเผื่อมีใครออกมา
Yeah.
อันนี้คนจำไม่ได้ครับคลิกให้หมดทุกคนเลยลืมลืมไปหมดแล้วใครบ้างโอ้โห นี่มิสเตอร์บีนอยู่นี่
안녕하세요.
อันยองอาเซโอ นี่เกมเกมไม่เกี่ยวนะ เกมลำนี้น่าจะโอ้โห map map โคตรใหญ่ เอาตัวนี้ไปด้วยได้ไหม ไอ้ลำนี้โอ้ยละโอ้คนละลำใหญ่เหมือนกันซะด้วย
Hey.
อ่ะอ่ะวิงโกเฉย
È bellissimo qui.
เปิดก่อนเผื่อมีอะไรอยู่ในถัง นกนกหลบก่อนได้ไหมนก อันนี้เกี่ยววะอ้าว มันทำไมกดแล้วมันหายอ่ะ
안녕.
ดีดกีตาร์ไปหนึ่งที
Iconi. Uh, do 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 do. R, R.
ก่อนนะทำไงกับผ้าม่านเนี่ยครับผม จริงๆปัญหาอยู่ที่ผ้าม่านแล้วตอนนี้ เราเจออยู่คนหนึ่งโดยที่เราจับกดมันมาไม่ได้ครับผม
You?
ใครมั่งวะเนี่ยตอนเนี้ย
Hallo.
Mm.
Cześć.
What? Each land.
นี่อะไรเครื่องบิน โอ้ย
Huh?
คนเยอะจัด
Nice to meet you.
Atasate.
เปิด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 ให้หมด
I really like it here.
โอ้ยตอนแรกคิดว่าเกมมันจะง่ายไม่ง่ายแล้วครับผม อ๋ออันนี้อ๋อที่กดคือน้ำเหรอโอ้ เอาตัวเองมา หมา
Hoo-cha-cha.
เดี๋ยวก่อนนะไข่ก็เอาอ่างน้ำไปลากท้ายเรือวะ เฮ้ย ผมว่ากุญแจเนี่ยต้องอยู่ในนี้และนกเนี่ยนกอยู่ไหน เพราะกุญแจต้องมาจากการที่เราดึงของมาจากทะเล
Hola.
หัวระเบิดแล้วตอนนี้
Hoo-ho.
ไหนกุญแจ มีมันมีมีขยะไหม ไม่มีอะขยะไม่มี ที่ยากอีกจุดหนึ่งก็คือเหล่ามนุษย์นะครับผม มนุษย์มีเยอะมากนะกดทุกคน
Hee-ho. Hoo-ho.
はい。
Cheers.
ไม่
Hoo-ho. Hoo-ha.
ไม่ย้อนจำนะครับผม
Hoo-ha. Do.
กดทุกคนเอา
Oh yeah.
ต้นมงต้นไม้กดให้หมด
Do. Hey, hey, come on.
Hey,
นี่ลำนี้ไปยังลำนี้ยังครับผม
Ha ha.
Sembra fantastico.
เป็นเรือนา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 พันนานาชาติเลยนะครับผม อะไรบ้างวะเนี่ย
È bellissimo qui. Atasate.
Nice.
Dubliden.
อ่ากดออกไม่ได้ครับ ไม่มี
Lanchos.
พี่ชิวอะไรนะพี่มารออยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ย
Mm.
ไอเอ้ามันมีคนวาดรูปเหมือนกันหลายลำโอ้โห
I Cheers. Hoo-ho.
งั้นแสดงว่าไอ้พม่านไม่เกี่ยวแล้วครับผม ไอ้ลำพม่านไม่เกี่ยวแล้ว เนี่ยมันมีคนวาดรูปแล้วแรกโหกดกดใหญ่เลย
Mm.
มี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 เดี๋ยวกันนะคนถือแก้วไวน์นะครับผมไก่ย่างไก่ทอดสักอย่าง เด็กเสิร์ฟโอ้โหคนมันเยอะว่ะ
Manghaban.
กดมันทุกคนแล้วกัน
Dubliden.
Cool.
เหมือนเดิม
<laughs>
It's too Felix. Pala pala.
บาลาบาลา อ่ะอ่ะมีด้วยเหรอเออคนไหนวะ
Ba do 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 do.
ก่อนนะลำไหนอีกอะโอ้เยอะเหลือเกินเรือเนี่ย เฮ้ยฝนตก ปลาเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ
Mm.
มีมีมีอะไรจับกดได้มั้งไหมแถวเนี้ย แวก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  เอ่อตอนแรกคิดว่ามันเป็น เกมจับผิดภาพง่ายๆอะโทษทีครับไม่ไม่ง่ายแล้ว มันไม่ง่ายแล้วตอนนี้ กุญแจเจอแล้วกุญแจเจอแล้ว
Hey, hey.
เอ่อเหลือนกนะครับกระดูกหมานะ ไอ้ลำใหญ่ไอ้ลำใหญ่นี่ จะยังนะ น่าจะยัง อ่าคุณถือแก้วไวน์เนี่ยครับลักษณะอ้าว กดได้เหรออ๋ออันนี้เรือมันม่านปิดอยู่แล้วครับผมเราไปเปิดของเขา <laughs> ไปเปิดม่านเขาเพื่อกดเขานี่เอง อ่างั้นแสดงว่าแถวนี้ก็ต้องมีใช่ไหม แต่หัวเรือเลยนะ
你好啊，
โหแล้วเยอะอ่ะ
Great.
คนเยอะอะทำนี้
天氣真好啊。
Great.
Cool.
Vanity.
I just wanna tell you.
Das es großartig.
มันทุกคนเนี่ย
Pala pala.
บัลลาบัลลา
Bona fortuna.
เด็กเสิร์ฟ
Uh,
แล้วคุณป้าผมฟ้า อ่าพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนนั่งเก้าอี้นะนี่นี่นั่งเก้าอี้สองคนคนยืนหนึ่งคน ปัญหาคือกระดูกหมาอีกแล้วครับ
Wow.
อ่ะนี่คุณป้าผมฟ้าอ่ะเจอแล้ว
Oh.
งั้นเดี๋ยวเราอ้าวคนยืนครบแล้ว เหลือแต่คนนั่งครับผม ต่อไปเน้นที่คนนั่งนะครับ โอเคงั้น
Mamma mia!
เอ่อ
House.
คือบางทีจะกดให้มัน มีอะไรขยับ <laughs> สวนมือมาบ้าง อ่ากลับไปเน้นคนนั่งนะหาคนนั่ง ลำนี้คนนั่งมีแค่นี้เอง จะจำได้ไงวะเนี่ยว่าลำไหนดูไปแล้วเนี่ย เพราะไอ้ปลาเนี่ยมันคือไอ้อ้วนเนี่ยมันเหมือน
Yeah. Mamma mia!
เรียกว่าไงอ่ะเหมือนมาร์คครับ ว่าเราผ่านลำนี้มาแล้ว <laughs> กดเล่นไปหมดแล้ว
Mm-hmm.
ไหนเอ่ยหาคนนั่งก่อนเน้นเน้นคนนั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคน ไหนเอ่ย เฮ้ย โอ้เนี่ยลำลำนั่งคนนี้นี่ไง
Puzzle.
ไก่ไก่ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างต้องหาโต๊ะไปด้วยนี่ฮะ
Yeah, yeah.
ไก่ไก่ย่างฮะกับ กับอะไรวะ นก กระดูกหมา อ๋อมันมีคำใบ้ โอ้คำใบ้ มีคำใบ้ด้วยนี่นี่นี่ อ้าว มันอยู่หลังต้นไม้ นกมันอยู่หลังต้นไม้ อันเนี้ย อ่าอยู่อยู่เด็กเสิร์ฟนี่ <laughs> อยู่เด็กเสิร์ฟตรงหน้าพอดี อ่าทีนี้นะครับเหลือกระดูกหมานะอ่าหาหานกก่อน น่าจะง่ายกว่ามันอยู่กับนี่ครับหลังต้นไม้ งั้นใช้เลยแล้วกัน กระดูกหมาอยู่แถวนี้ นี่ไง โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะลงเรือแล้วโอ้โห โคตรใหญ่ อ่า อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มามานั่งเล่นด้วยกันดีกว่า <laughs> ตอนแรกว่าจะลองเล่น โอ้โห เกมมัน โอ้มันสุดจัด นี่ไม่ได้หา ลองลองไถดูเฉยว่า map size ขนาดไหน โอ้โหหาโคตรยากเลยไว้มาเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้ามาหาด้วยกัน